สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมก้าวหน้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ seenothing Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมนะครับกะเพราหมูเฮียแหลมนะครับยี่สิบ บาทนะครับนะครับตามที่เห็นด้านหน้านะครับแล้วก็มีเฮ้ยเส้น ยี่สิบ บาทนะครับมีผัดไทยผัดหมี่ผัดซีอิ๊วผัดมาม่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับบรรยากาศการขายจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ นี่นะครับอันนี้เขาจะเตรียมมาจากบ้านนะครับ แล้วก็จะมาเพิ่มทีละน้อยทีละน้อยตามขายนะครับ
ไก่กระเทียมกับกะเพราไก่ใช่ไหมคะ
คือเขาไม่ได้ผัดทีเดียวนะครับเขา
ใส่แล้วไปเยอะ
ผัด
แม่งไม่เข้า
ผัดมาแล้วก็ ขายไปหมดกระทะหนึ่งก็ผัดใหม่ หมดไปกระทะหนึ่งก็ผัดใหม่นะครับ ฉะนั้นของมันก็จะร้อนอยู่ตลอดเวลา แล้วผัดกะเพรามันก็จะไม่เซ็งครับ ใบกะเพรามันก็จะสดตลอด เรียบร้อยครับ ตักเตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วลูกค้าไม่เยอะมันจะไม่ทัน อันนั้นอะไรครับไก่อะไรครับ
ไก่กระเทียม
อ๋อมีไก่กระเทียมด้วยนะครับ ไก่ ไก่กะเพราแล้วก็ไก่กระเทียมด้วย
อะไรดีฮะ
เอากะเพรา
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาไก่สองห่อครับ
ไข่ดาวไหมฮะ
ไม่เอาเอาไก่กระเทียมสองห่อ
กะเพราไก่สองไก่กระเทียมสอง
สามเลยได้อย่างละสาม
อย่างละสามนะ อะไรฮะ กะเพราหมูสอง ไข่ดาวปะ
ไข่ดาวด้วยครับ
เนี่ยไข่ดาวไหม
มัวแต่ตักทางโน้นไง
มาม่า
กะเพราหมูสองไข่ดาว
กะเพราหมูไข่ดาว
อันนี้ร้อยยี่ครับ ไม่ไปหนึ่งอ่ะ รอเลยเอาได้
กะเพราหมูสองและไข่ดาวสุก
ครับ
สองครับ
เวลาสุกแล้วฮะ
ผมไข่เจียวดาวได้ไหม
ได้ได้ครับ
กี่บาทเจ็ดสิบครับ
กะเพราหมูไข่ดาวสุกสองหกสิบครับ
ข้าวด้วย
ครับ ข้าวสองห่อ
นะเอาหมูห่อแล้วโป๊ะ
เพิ่มมีห่อ
เส้นสามห่อ
หกสิบ หกสิบกับหกสิบร้อยยี่ค่ะเดี๋ยวรอผัดหมี่
สวัสดีครับ
ข้าวดีครับ พี่เนื้อหนึ่ง หรือหมูหมูหนึ่งไข่ดาวสองฟอง ฟองเดียวนะ ไข่ดาวสุกสองฟอง ข้าวผัด นี่นี่นี่ ไปแล้ว นะครับ มาเดียวนะครับ ผมครับ หมูสองไข่ดาวสุก
คุณผู้ชมจะเห็นว่าที่ผมถ่ายมานะครับ ตักไม่หยุดเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดร้านมานะครับ กะเพรายี่สิบใส่ถุงกลับบ้านนะครับไม่มีนั่งกินที่ร้านนะครับ เป็นตลาดเช้า ขายเฉพาะตอนเช้านะครับสักประมาณเก้าโมงกว่าก็ ขายหมดแล้วครับ อันนี้เป็นเมนูที่อยู่ข้างๆกับกะเพราหมูยี่สิบนะครับ เป็นร้านเดียวกันแล้วก็เขาก็จะมี พวกผัดอันนี้นะครับตอนนี้เขา ผสมไข่ เพราะว่าผัด เส้นกับผักเขาจะผัดมาจากบ้านนะครับเพราะว่า แล้วก็มาผสมตอนที่จะ วางขายนะครับ
ห่อเดียวเหรอจ๊ะ ไข่ดาวไหมครับ
ผัดไทยผัดซีอิ๊วเส้นมาม่าเส้นวุ้นเส้น เส้นหมี่ ก็ยี่สิบเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมจัดมาแล้วนะครับ กะเพราหมูสับ ไข่ดาวนะครับ เฮียแหลม กะเพราหมูยี่สิบบาทครับไข่ดาวห้าบาทนะครับ อืม อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ seenothing Channel ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการ Subscribe ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ